ทำกับข้าวให้พ่อแม่ทานนะพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าทำบุญกับคนทุศีลได้พันเท่าใช่ไหมทำบุญกับคนมีศีลได้แสนเท่าตื่นเช้ามาทำกับข้าวใส่บาตรแล้วกับข้าวที่เราทำเนี่ยให้กับพ่อแม่เราด้วยแล้วพ่อแม่เราอยู่ในศีลในธรรมได้แสนเท่าตื่นเช้ามาเนี่ยแบ่งกับข้าวให้พ่อแม่เราทานเนี่ยได้บุญแสนเท่าแล้วนะแล้วพระภิกษุสงฆ์ที่ท่านมาให้เราใส่บาตรเนี่ยท่านก็เป็นคนมีศีลออกไปใส่บาตรหน้าบ้านได้อีกแสนเท่าคือคนส่วนมากจะมองการทำบุญว่าใส่บาตรแล้วลืมคนในบ้านถึงแม้ว่าคนในบ้านทุศีลก็ยังได้บุญพันเท่าเห็นไหมถ้าพ่อแม่เราไม่อยู่ในศีลเราหุงหาอาหารให้ท่านกินตอนเช้าหรือตอนเย็นหรือตอนเราว่างก็ได้ทำบุญแล้วนะคนที่มีพ่อแม่อยู่บ้านนะได้ทำบุญกับท่านตลอดทั้งวันไม่ต้องไปไหนเลยทำอยู่ที่บ้านถึงแม้ว่าท่านจะพูดจาไม่ดีด่าเรามั่งว่าเรามั่งนั่นแหละคือกองบุญที่อยู่ตรงหน้านั่นแหละแต่ถ้าวันไหนที่ท่านอยู่ในศีลช่วงนั้นอ่ะท่านไม่ด่าเราไม่ว่าเรานั่นแหละแสนเท่าเพราะฉะนั้นการทำบุญเราไปมองข้ามสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราพระพุทธองค์ตรัสชัดเจนนะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยได้100 เท่าคนทุศีลเนี่ยได้พันเท่าคนมีศีลได้แสนเท่าก็คือคนในบ้านเรานั่นแหละญาติพี่น้องปู่ย่าตายายพ่อแม่เราเนี่ยแหละที่อยู่ในบ้านเรากินข้าวจากเรานั่นแหละนั่นแหละคือกองบุญเพียงแต่ความใกล้ชิดความสนิทสนมหรือท่านเคยทำให้เราเราก็ลืมมองข้ามเราคิดว่าเราเองจะต้องไปใส่บาตรถึงจะเป็นบุญแต่จริงๆก็อยู่ในบ้านนั่นแหละเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสในเรื่องของคฤหัสถ์ชั้นเลิศไงชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดในบรรดาของฆราวาสที่ใช้ชีวิตคือเราเองหากินโดยชอบธรรมถูกต้องถูกธรรมได้เงินมาโดยสุจริตแล้วก็ให้เลี้ยงดูแลตัวเองให้อิ่มหนำให้เลี้ยงดูแลพ่อแม่ให้อิ่มหนำให้ดูบุตรภรรยาข้าทาสบริวารมิตรอมาตย์ให้อิ่มหนำเราทำเลี้ยงดูคนในบ้านเสร็จแล้วก็ให้แจกจ่ายกับทำบุญก็คือเนี่ยตื่นเช้าใส่บาตรแล้วก็ไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมาคือมีปัญญาแม้แต่บุญเนี่ยเราเองก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในบุญที่เราทำทรัพย์สมบัติที่มีอยู่อาหารการกินที่เรามีไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมามีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกจากการยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นนี่แหละฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ทุกๆครั้งก็ระลึกถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเราสิ่งที่มองไม่เห็นเทวดาก็ระลึกถึงให้เขามาอนุโมทนาบุญกับเราการที่ใส่บาตรเป็นทักขิณาคือเป็นผลแห่งทานสำหรับเปรตคือเปรตเนี่ยสามารถที่จะเสวยทักขิณาหรือผลแห่งทานที่มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตให้ทานแล้วเขาจะเสวยตรงนี้พระพุทธองค์ไม่ได้ขยายความว่าเขาเสวยอย่างไรแต่ว่าทุกๆครั้งที่เราทำบุญเนี่ยผลจากการให้ทานเนี่ยจะทำให้ญาติสาโลหิตของเราที่ไปเกิดเป็นเปรตเนี่ยเขาเสวยได้และในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าญาติสาโลหิตของเราเนี่ยเขาอาจจะไม่มีใครไปเกิดเป็นเปรตแต่ยากต้องมีสักคนหนึ่งเพราะญาติสาโลหิตของเราเนี่ยเยอะมากแต่พระพุทธองค์บอกว่าถึงกระนั้นก็ไม่ไร้ผลไม่ไร้ผลอย่างไรคือผลที่เราทำเนี่ยจะสะสมสะสมสะสมให้กับเราเองถ้าเราไม่หลุดพ้นก็ยังมีโอกาสเอาบุญเนี่ยมาใช้คือเราทำบุญให้ทานอย่างนี้อยู่ตลอดถึงแม้ว่าเราเองเนี่ยไม่อยู่ในศีลในธรรมนะคือทำแต่บุญไม่อยู่ในศีลในธรรมคนที่ทำแต่บุญไม่รักษาศีลนะตายไปแล้วไปเกิดเป็นช้างเป็นม้าเป็นโค เป็นสุนัขตายไปแล้วเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ผลแห่งทานที่เคยทำไว้จะถูกเลี้ยงดูแลอย่างดีถูกคนอื่นเลี้ยงดูแลอย่างดีเพราะมีทานอยู่ได้อาหารได้เครื่องประดับเกิดเป็นสุนัขก็เลี้ยงดูแลอย่างดีมีอาหารการกินอย่างดีมีห้องแอร์อยู่มีเสื้อผ้าใส่แต่ถ้าเราให้ทานแบบนี้รักษาศีลด้วยก็มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาถ้ายังไม่หลุดพ้นแต่มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้กามคุณ5ที่ดีคือได้ความบริบูรณ์ของกามคุณ5ที่ดีกว่าคนที่ไม่ให้ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้กามคุณ5อันเป็นทิพย์เพราะฉะนั้นให้ทานแล้วก็ต้องสำรวมกายวาจาใจด้วยต้องมีศีลด้วยไม่งั้นจะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้